ไดยังไงให้มันมี volume นะครับกับลูกค้าที่ลักษณะเส้นผมที่มีความตรงนะครับเดี๋ยวผมจะไดให้มี volume แล้วก็มันจะเซ็ตง่ายขึ้นอุปกรณ์ก็คือไดแล้วก็หวีซอย ลมนะครับเบาที่สุดลมเบานะครับความร้อนสุดเลยแรงสุด เทคนิคการแบ่งผมก็จะแบ่งเป็น ประมาณ1หน้าหวีอ่ะ หยิบหวีซอยมาปุ๊บเดี๋ยวผมก็ไดส่วนเลย แต่ดันหวีมาด้านหน้าแล้วก็โค้ง จับ เห็นไหมลักษณะเส้นผมมีความโค้งความงอขึ้นมาเลยแล้วก็มีวอลลุ่มชัดขึ้นจากปกติแบบตรงๆเลย ก็ทำไปเรื่อยๆครับทำจนทั่วหัวเลย ก็ด้านหน้านะครับถ้าลูกค้าไม่ต้องการให้แบบเปิดหน้าผากมากเราก็ดันไปด้านหน้า ตอนเนี้ย เห็นไหมจังหวะ เราก็ได สังเกตว่าผมลูกค้าแบบมีจังหวะที่ตวัดมาด้านหลังทำให้การเซ็ตผมนะง่ายขึ้นด้านหลังก็เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็ได สังเกตว่าผมของลูกค้ามีวอลลุ่มชัดขึ้นทันทีเลย พอได้ วอลลุ่มเสร็จแล้วนะครับด้านหน้าผมจะไดให้มันเป็นแบบคอมมาเนาะ จับช่อเทคนิค ใช้นิ้วจับช่อมาปุ๊บแล้วก็ดันไปด้านหน้าแล้วก็เอาไดเป่าโคน แล้วนิ้วบิด นะจังหวะมาแล้ว เนี่ย จังหวะช่อผมด้านหน้าของเขาก็จะแบบมีจังหวะเป็นตัว S มาด้านหลัง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ผมก็จะเปลี่ยน มือในการจับไดแล้วก็หนีบผมลูกค้า ก็มาในองศาที่แบบให้มัน balance กันนะครับกับช่อด้านซ้าย แต่ที่โคน ไว หยิบมานิดนึง โอเค นิดนึง ปึ๊บนะ สวย เนี่ย จังหวะที่เป็นคอมมาด้านหน้านี้ก็จะขึ้นเลยง่ายด้วยอันนี้คือเทคนิคแบบทำให้เซ็ตผมในทรงของคอมมานะครับเราจะได้ทำงานง่ายด้วยเวลาเราเซ็ตจะไดแล้วก็เซ็ตเลยเนี่ยผมว่ามันยากเพราะว่าลักษณะเส้นผมของลูกค้ามันมีความตรงมากๆเลย นี่ผมก็จะใส่แว็กนะครับตอนนี้ volume ยังไม่ชัดขึ้นถ้าใส่แว็กเข้าไปนะครับมาดูใส่แว็กเข้าไปปึ๊บ จะเห็นว่าฝั่งเนี้ย volume ชัดขึ้นเลยแต่ฝั่งยังไม่มีเท่าไหร่ โอเค พอได้แล้วปุ๊บเราก็มาจัดทรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่อด้านหน้ายกดีเลยจากที่แบบพุ่งไปข้างหน้าแล้วแบบตรงๆมากเลยตอนนี้แบบมีจังหวะที่จะเป็นตัว S แล้วครับดูเกาหลีขึ้นมาดี โอเค ด้านหลัง เนี่ยครับผมรับของเทคนิคในการไดให้มี volume ก่อนกับลักษณะเส้นผมลูกค้าที่แบบดูตรงๆทื่อๆนะครับ